Action
อู้ยอู้ย ปาดปาดปาด ปาด
เฒ่ามันบ่ธรรมดาเด้เฒ่า
เข้ากองถ่ายอีกแล้วค่ะวันนี
เฒ่ามันบ่ธรรมดาเด้เฒ่า
้
เฒ่ามันบ่ธรรมดาเด้เฒ่า
มื้อนี้แสดงเรื่องเทวดานะคะ
ข่อยว่า
แสดงเป็นคนอีมงแดดออกแล้ว
ข่อยว่า ถึงข่อยสิบ่รวย
แดด
ข่อยก็ยอม
อันนี้นางฟ้านะคะแสดงเรื่องเทวดา
ของประดามันได้อยู่เท่า
โอ้ยเฒ่ามันบ่ธรรมดาเด้เฒ่า
ค่ะ อันนี้เพิ่นเป็นอิหยัง เล่นเป็นเอื่อยคือเก่าล่ะค่ะ
มันโพดมันโพแฮงแล้วเด้นี่
เป็นอยู่อันเนี้ย
คือสิบ่รวย
5 4 3 action
ปาดปาด ปาดเฒ่าข่อยว่า มันบ่ธรรมดาแล้วเด้นี่เฒ่า อุ้ยมันโผล่มันโผล่
พิมพ์รับสารตั้งแต่อันเข้าลูปเข้าหยังปึ๊บ
อืม
เข้าลูปปึ๊บ โกมมึงนำเขาโกมไปเรื่อยๆปึ๊บจนเขาว่าอุ้ยเฒ่ามันบ่ธรรมดาเด้มันโพดมันโพ จั่งซี้ไปเรื่อยต่อเรื่องไปเรื่อยๆ5 4 3 action ไม่ธรรมดาว่ามันโพมันโพ
สู้ๆจ้าสู้ๆจ้าสู้ๆทุกคนจ้า ฝนตกค่ะเฮาต่อฝนตกเช้านะคะ แดดเฮาต่อออกนะคะ
จากนั้นไผก็ต้อง
อี ฮะ
เฒ่า อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเฒ่า จั่งใด ข้อยขอร้องแหน่ อีหมกเทวดาน่ะมันเป็นจั่งใด
<laughs>
อีหมกเทวดาเป็นจั่งใดไผก็จะล้มคุบอันพิมพ์โอ๊ยเฒ่าเดี๋ยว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 เฒ่าปึ๊บมันก็เลยปิด5 4 3 action
เฒ่า อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเฒ่า
พร้อมมันนี่นะพร้อมถอดจั่งซี้ออกจั่งซี้เออจะว่าจั่งซั้นเฒ่าขอร้องแหน่อีหมกเทวดามันเป็นจั่งใด5 4 3 action
เฒ่า อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเฒ่า ข่อยขอร้องแหน่อีมุกเทวดา
เร็วๆกำลัง
มันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวนี้
5 4 3 เอ๊ะ
เฒ่า อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเฒ่าข่อยน่ะขอร้องแหน่อีมุกเทวดาน่ะ มันสิเป็นจั่งใด
บานทั้งเขากำลังมัดอันนี้พิมพ์ก็ขอร้องเทวดานี่มันเป็นจั่งใด จั่งซี้พอไผขวามไปไผขวามไปทางซ้ายของพิมพ์เด้อวืบไปวืบไปพิมพ์ก็เอียงขวาวืบลงไปคือกันน่ะนะไปเหมือนขี่กันไปน่ะขี่กันขวามอาจจะลบกล้องออกทันทีโอเคเด้อ
อืม
เอาจังหวะที่พิมพ์รับสารไผแล้ว พิมพ์ก็รับสารแบบ ตกใจนะแบบ <laughs> ฮึเหิมมาดีจั่งซี้นะไผเอาขึ้นมาทีเดียว ห้า
อันนี้ก็ต้องลง
แม่นอันลงไปหมอนตัวเองเลยเอียงไปในนิดนึงก็ได้
เอาโทรศัพท์ตัวเองออกแล้วนะ
แต่ว่าไผมันสิลงมาทางซ้ายของพิมพ์5 4 3 action
เฒ่าอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเฒ่าข่อยน่ะ
ให้มันเห็นกางเกงพิมพ์ระวัง
แดดกำลังออกค่ะ
รอบหนึ่ง 5 4 3ยกขึ้นสูงเลยพิมพ์3 action
เฒ่าอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเฒ่าข่อยน่ะขอร้องแหน่อีมุกเทวดาน่ะมันเป็นจั่งใด
คัท
เออ
อีหมกเทวดามันเป็นจั่งใด
สลบไปเลย พี่มุกเทวดาสลบไปเลย
มันต้องแถมถ่ายนิดนึงโอ้ยเฒ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าใจเย็นก่อนเฒ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าใจเย็นก่อนเอาซ้ำนี่มันต้องเติมตรงนี้พิมพ์ขึ้นอีก
เออ
ห้า พิมพ์ไอ้ยกสิ้นขึ้นสูงๆอย่างนี้เลยปึ๊บกำไว้เลยเออสองมือก็ได้จับสองมือไว้เลยห้าสี่ สาม action
เฒ่าอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเฒ่า อีหมกเทวดาน่ะข้อยรู้มันเป็นจั่งใดข้อยขอลองแหน่
โอ้ยเฒ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเฒ่าเดี๋ยว
คัทดีเออ
อืม
อ่ะแบบนี้เลยรู้เรื่อง
<sighs> แค่ก็สิหักเพราะแค่จักสิหักยามใดเด้อค่ะนี่หม้องนี้นี่
เห็นโทรศัพท์
เฮิมลง ไปไสก็บ่หวิดกอไผ่ในตำนานค่ะ ฝากเรื่องนี้หน่อยค่ะน้องปิม
อ่ะพักเข้าหนึ่งก่อน
ฝาก ช่องสาวฝนแฟนเพจนะคะ แล้วก็น้ำฝนสาวอีสานแฟนเพจด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิป
ค่ะ
ม่วนๆให้เบิ่งดูๆค่ะ
โอเค
จานอามครับภูมิกับบันนอกอินดี้โคตรอินดี้เลยครับ
จานอาม <laughs>
จานไพ่มีอะไร
จานไว้
จานไผ่ครับ
เรือโหนไม่ไพ่
เสียวคนไม่ไผ่ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอนไปไป เอากะอีหลีตะละ
โหแทบทุกเรื่อง
โหนถูก
บ๊ายบายน้องปิมบ๊ายบายหน่อยค่ะ
<laughs>